ประวัติสมเด็จพระพุทธจารย์โตก็มีหลายตำนานหลายประวัติศาสตร์รัชกาลที่หนึ่งสมัยเป็นพระยาจักรีนั้นมีแฟน เจ้าวาดวัดระฆังฝันครับฝันว่ามีช้างเผือกมาลื้อตู้พระธรรมพอท่านสมเด็จเอ่ยปากเอ๊ะท่านจะทำพระเครื่องเอ๊ะเราจะสร้างพระสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ขาวก็จะคุยถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์โตก็มีหลายตำนานหลายประวัติศาสตร์เดี๋ยวขอจะนำตำนานประวัติศาสตร์แรกก่อนก็คือพูดถึงรัชกาลที่หนึ่งท่านเป็นพระยาจักรีออกไปปราบปรามก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกที่พิษณุโลกก็มีบันทึกประวัติศาสตร์ว่ารัชกาลที่หนึ่งสมัยเป็นพระยาจักรีนั้นมีแฟนเป็นชาวกำแพงเพชรหลังจากนั้นกรุงศรีอยุธยาแตกก็ไม่ได้พบกับแฟนคนนั้นแหละท่านก็ให้ธรรมลงให้แหวนไว้แฟนคนนั้นนะครับล่องเรือมาที่วัดไก่จ้นแล้วให้กำเนิดลูกชายที่ท่าน้ำวัดไก่จ้น เป็นประถมเหตุให้เริ่มประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตที่เกิดวัดไก่จ้นหลังจากที่สมเด็จพระจารย์โตถือกำเนิดที่วัดไก่จ้นแล้วเนี่ยนะครับแม่ท่านก็พาล่องออกจากแม่น้ำป่าสักผ่านอยุธยาขึ้นเหนือไปก็ไปจอดเรือที่ปัจจุบันก็คือวัดชัยโยก็เป็นตำนานว่าเกิดวัดชัยโยนั่งได้ที่วัดเกศชัยโยก็คือท่านยังแบเบาะมานั่งได้อยู่บนเรือล่องไปกับแม่หลังจากนั้นแม่ท่านก็ล่องเรือเข้ากรุงเทพพอล่องเรือไปกรุงเทพก็นำลูกท่านไปฝากไว้ปัจจุบันก็ย่านบางขุนพรหมก็คือวัดอินทารามเป็นตำนานให้ทุกคนได้รู้ว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตเกิดที่อยุธยาวัดไก่จ้น นั่งได้ที่วัดเกศชัยโยแล้วก็เติบโตยืนได้ที่วัดอินทาราม แม่ท่านก็ไปฝากสมเด็จพระจันโตเป็นเนนอยู่ที่วัดอินท่านก็เล่าเรียนก็ยังมีเกร็ดอีกครับว่าแม่นั้นฝากแหวนที่รัชกาลที่หนึ่งฝากแม่ไว้ในสมัยที่ได้พบกันเนี่ยนะครับสมเด็จพระจันโตก็ติดตัวไว้ท่านก็เติบโตอายุเจ็ดแปดขวบสิบขวบท่านก็เล่าเรียนอ่านหนังสือบาลีแล้วหลังจากนั้นพระจันโตก็ได้รับการฝากจากเจ้าวาดวัดอินเจ้าคุณอรัญยิกพอสมเด็จพระจันโตเป็นหนุ่มน้อยนะสิบเอ็ด สิบสองขวบท่านก็บอกโอ้ยเดินทางเป็นลำบากจะตกน้ำตกไร่ก็เลยตั้งใจจะไปฝากสมเด็จพระจันโตไปเรียนวัดระฆังเพราะวัดระฆังเขาเรียกเรียนปริญญาเรียนบาลีเพราะที่นั่นเป็นตักกศิลาของกรุงเทพมีพระเถรานุเถระมากมายไปเรียนที่วัดระฆังก่อนที่จะไปฝากนั้นเจ้าวาดวัดระฆังฝันครับฝันว่ามีช้างเผือกมาลื้อตู้พระธรรมของวัดระฆังหมดเลยพอเช้ามา เจ้าวาดท่านก็สั่งไว้ว่าถ้ามีใครมาหานี่ให้เรียกเลยนะสายนั้นเจ้าคุณอรัญญิกก็พาสมเด็จจารย์โตเป็นเณรน้อยข้ามฟากไปก็ไปฝากเป็นลูกศิษย์เจ้าวาดก็รับเป็นลูกศิษย์เป็นปิติบอกว่ามีผู้บุญญาธิการจะมาเป็นศิษยานุศิษย์สมเด็จพระจารย์โตก็ได้ร่ำเรียนจนแตกฉานนะครับปัจจุบันแล้วก็เทียบคือนักธรรมเอกนักธรรมโทได้เป็นมหาปริญญาก็คือสมัยนี้เขาเรียกว่าปริญญาสามปริญญาสี่ได้เป็นมหาก็คือสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยเติบโตเป็นเณรน้อยเริ่มเป็นหนุ่มน้อยนี่ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถในการแตกฉานพระไตรปิฎกแล้วก็เทศมหาชาติก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าเข้าวังสมัยก่อนเนี่ยนะครับพระเถรานุเถระต้องไปเจริญพระพุทธมนต์ทุกวันพระนั่นแหละครับก็ได้ไปพบรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่หนึ่งก็เห็นบุคลิกอัธยาศัยแล้วท่านก็ไม่ได้เฉลยอะไรต่างๆท่านก็เลยรับอุปถัมภ์สมเด็จพระจันโตแล้วก็ก่อนที่จะอุปสมบทเป็นพระก็ได้พบกับสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนไปฝากตัวเรียนสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเนี่ยเป็นรุ่นปู่ของสมเด็จพระจันโตนะครับจะเห็นว่าท่านร่ำเรียนแตกฉานบาลีอักษรธรรมและก็ได้เรียนสายวิปัสสนากับสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนพอท่านอายุครบยี่สิบปีก็ได้เป็นนาคหลวงอุปสมบทที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามก็เอาง่ายๆเติบโตมากับรัชกาลที่สองรัชกาลที่สองก็เห็นว่าท่านเป็นพระที่แตกฉานเรื่องวรรณกรรมวรรณคดีศิลปกรรมประติมากรรมสมเด็จพระจันโตก็ได้เติบโตมาคู่กันนะครับซึ่งสมัยการที่สองก็เป็นการชำระในเรื่องของการเรียนหนังสือพระอาจารย์โตก็แตกฉานเล่าเรียนพอท่านอุปสมบทเป็นพระแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่แตกฉานเล่าเรียนเทศมหาชาติโปรดท่านออกธุดงค์ครับในหลังจากออกพรรษาแล้วเนี่ยนะครับสมเด็จพระอาจารย์โตออกธุดงค์เดินทางศึกษาสายปฏิบัติคำว่าออกปฏิบัติเนี่ยนะครับก็คือธุดงควัตรเนี่ยนะครับออกธุดงค์สมัยนั้นออกธุดงค์จากกรุงเทพไม่ได้เดินมาอย่างปัจจุบันนะครับก็ต้องล่องเรือก็มีเจ้านายในรั้วในวังเนี่ยนะครับอุปถัมภ์สมเด็จพระอาจารย์โตก็มีเรือจ้างสนับสนุนเอาง่ายๆท่านก็มีเชื้อสายลูกเจ้าลูกนายเป็นมหาปริญญาเจ้านายอุปถัมภ์ท่านจะไปไหนก็มีข้าทาสบริวารมีคนคอยสนับสนุนจุนเจือแต่ว่าสมเด็จจันโตนั้นท่านไปเติบโตอยู่กรุงเทพพอเป็นหนุ่มแล้วก็ออกปฏิบัติธรรมออกปฏิบัติธรรมก็เล่าเรียนจากสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนี่สมเด็จพระสังฆราชก็สอนไว้การเข้าป่าเข้าดงก็ออกธุดงค์ไปพระพุทธฉายพระพุทธบาทออกไปสิงห์บุรีลพบุรีก็ไปเห็นซากปรักหักพังเมืองโบราณและก็ที่สำคัญครับท่านธุดงค์ไปถึงเมืองกำแพงเพชรก็นึกถึงบ้านแม่ท่านแหละครับก็เลยเกิดเป็นตำนานว่าเป็นพระมหาที่กราบพ่อกราบแม่เมื่อท่านเดินทางไปกำแพงเพชรนะครับสิ่งที่ท่านพบเห็นก็คือแนวความคิดการสร้างพระใหญ่ของกำแพงเพชรแล้วก็ไปค้นพบพระสายสุโขทัยและที่สำคัญเบญจภาคีซุ้มกอซุ้มกอกำแพงเพชรนี่แหละครับนั่นแหละครับท่านก็ได้ไปพบครูบาอาจารย์แล้วไปเจอศิลาจารึกของคนโบราณว่าการจัดสร้างวัตถุมงคลนั้นเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาสมเด็จพระจันโตก็เริ่มเห็นปริศนาธรรมว่าโอ้คนโบราณนี่เขามีการสร้างศาสนสถานสร้างเจดีย์ในเจดีย์จะศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องบรรจุพระท่านก็มีมิติเกิดขึ้นว่าเราควรจะสร้างพระไว้ให้สืบทอดพระพุทธศาสนาก็กลับมานึกถึงสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนก็เป็นอาจารย์ของท่านตอนนี้สมเด็จพระจันโตออกธุดงค์สิบห้าปีพี่แรมเห็นชนวนมวลสารเนื้อเจ็ดท่าเนื้อป่าช้าเนื้อกรุท่านก็ใส่ลำเรือกลับมาทุกปีทุกปีอะไรของดีที่ไปเห็นไปศึกษาก็กลับมาตอนนี้ต้องเข้าใจว่าสมเด็จพระจันโตเนี่ยท่านต้องเข้าไปในวังไปเทศไปสวดมนต์พอท่านสมเด็จเอ่ยปากเอ๊ะท่านจะทำพระเครื่องช่างหลวงก็ว่างท่านก็มีปริศนาธรรมท่านก็นั่งในพระอุโบสถก็เงยหน้าขึ้นมาเอ๊ะเราจะสร้างพระเนี่ยถ้าสร้างรูปเหมือนหรือรูปสวยงามไม่ได้นะพระสมเด็จองค์เล็กเนาะก็เรียกว่าสมเด็จชิ้นฟักเนี่ยนะท่านก็คุยกับช่างช่างหลวงเป็นช่างสิบหมู่สมัยก่อนแล้วก็แกะพิมพ์ให้ท่านพิมพ์พระของท่านเนี่ยนะครับพิมพ์ใหญ่คือพระประธานของวัดระฆังเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นท่านก็นำชนวนมวลสารที่ท่านรู้นะครับเข้าพรรษาเศษข้าวขนมกายศาสตร์มวลสารต่างๆสมเด็จพระจันโตไม่ได้ทำองค์เดียวนะครับท่านมีลูกศิษย์ลูกหานอกจากสอนปริยัติปฏิบัติปริญญาธรรมแล้วผงมวลสารมงคลทั้งหลายเนี่ยนะครับท่านก็จะเป็นผู้ที่ผสมก็ทำกันที่วัดระฆังนั่นนะครับตอนนี้เมื่อท่านกลับมาวัดระฆังก็กลับมาสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ทรงบวชเรียนถึงยี่สิบหกปีนะครับก็คือว่ารุ่นลูกศิษย์สมเด็จพระจันโตงั้นรัชกาลที่สี่กับสมเด็จพระจันโตก็อายุไล่เลียงเคียงกันแหละครับพระมหากษัตริย์ก็ทรงให้สมเด็จพระจันโตเนี่ยเข้าไปเทศท่านก็จะมอบสมณศักดิ์ถวายสมเด็จก็จะไม่ค่อยรับแต่จะมารับในสมัยการที่สี่เพราะว่ารัชกาลที่สี่นั้นท่านนับถือนี่ไม่ได้เป็นสังฆราชนะท่านเป็นพระผู้ใหญ่ท่านนี่ก็มีดำริคิดสร้างพระนอนที่วัดสตือเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเจ้าอาวาสวัดก็ทำไปท่านก็จะมาตรวจเยี่ยมตรงนั้นท่าเรือนี่สร้างพระใหญ่เพราะอะไรสร้างให้คนกราบไหว้ก็มาสร้างที่วัดเกศชโยอีกเป็นมหาพุทธพิมพ์ก็ตรงวิปัสสนาเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็มาสร้างพระใหญ่เนี่ยพระพุทธมหาราชวัดกุดีทองอ้าวสามที่แล้วนะครับที่เป็นหัวเมืองพอกลับไปท่านก็ดำริจะสร้างพระศรีอริยเมตไตรคือพระยืนที่วัดอินทารามที่ท่านได้บวชเรียนจนอายุสิบสองกับเจ้าคุณอรัญญิกก็มีการสร้างวัตถุมงคลพิมพ์ใหญ่เกิดจากพระประธานในวัดระฆังซึ่งก็จะเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยสมเด็จโตเนี่ยก็เหมือนปู่ย่าตาทวดหลวงปู่หลวงตาท่านเคี้ยวหมากครับเคี้ยวหมากตุ้ยตุ้ยแล้วก็เอาชนวนมวลสารที่เขาบอกว่าข้าวคำไหนอร่อยท่านก็คลายมาทำวัตถุมงคลนั่นแหละจนมีตำนานไปถึงว่าท่านอายุหกสิบห้าปีเลิกเคี้ยวหมากก็มาเริ่มถือลูกประคำก็กลับมาในยุคของรัชกาลที่สี่ที่ห้าอีกก็มีโอกาสได้สอนปริยัติปฏิบัติครับบรมวงศานุวงศ์ก็มีตำนานว่ารัชกาลที่ห้าเป็นลูกศิษย์สมเด็จพุทธจารย์โตรัชกาลที่ห้าหนักมากรัชกาลที่สี่ทรงไปดูดาวที่วากอแล้วกลับมาท่านก็สวรรคตรัชกาลที่ห้าพระชันษาอายุสิบห้าปีครับพี่แรมสมเด็จโตท่านก็เริ่มมีวัยชราแล้วครับก็มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับการเสีย ราชอาณาจักรที่ฝรั่งเศสมาเข้าอ่าวไทยแล้วก็ยิงปืนทำให้รัชกาลที่ห้าต้องเสียเงินเสียทองในการชดเชยอันนี้มีบันทึกครับรัชกาลที่ห้าก็เป็นลูกศิษย์สมเด็จพระจันโตแล้วก็เริ่มมีชาวต่างประเทศเริ่มเข้ามาแต่สิ่งหนึ่งสมเด็จพระจันโตก็จะเป็นผู้ถวายอักษรแล้วก็ให้ความคิดการเสด็จพระดำเนินต่างประเทศครั้งที่หนึ่งเสด็จไปยุโรปสมเด็จพระจันโตทรงสร้างพิมพ์ไกเซอร์ครับ เศียรบาทหูใบสีนะครับแล้วก็ฐานเป็นกลีบบัวห้าเขาบอกสร้างจำนวนจำกัดเป็นอภินิหารครับสมเด็จรัชกาลที่ห้านั้นทรงนำสมเด็จไกเซอร์ใส่ในฉลองพระองค์ใส่เสื้อนะครับไปเกิดอภินิหารกษัตริย์เยอรมันเห็นเอ๊ะในกระเป๋าเนี่ยในกระเป๋ายูมีอะไรมีแสงฉับพลันดารังสีก็เปิดให้ดูกษัตริย์เยอรมันก็บอกนี่มันปูนรัชกาลที่ห้าทรงพูดภาษาต่างประเทศเป็นบอกนี่เป็น Buddhist เป็น symbolic เป็นสัญลักษณ์ของประเทศชาติพระคุณเจ้าท่านให้ติดตัวไว้รัชกาลที่ห้าก็พระราชทานพระเจ้าไกเซอร์ก็กลายเป็นตำนานว่าพิมพ์สมเด็จไกเซอร์นั้นสมเด็จพระจันโตสร้างไว้ให้สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ที่ติดตามพระองค์ก็เกิดแสงศรัทธารัชกาลที่ห้าทรงรู้ก็กลับมาก็มากราบสมเด็จแล้วก็การส่งเสริมอุปถัมภ์ให้สร้างพระสมเด็จแจกรัชกาลที่ห้าเสด็จต่างประเทศทำให้เห็นเรื่องของแนวความคิดเหรียญครับตอนนี้ลงกระสาบเรามีไหมพี่แดงผมบอกแล้วเราไม่มีท่านเสด็จปารีสก็ไปนำแบบเหรียญมานำในช่างวิศวกรจากต่างประเทศเข้ามาเมื่อเข้ามาแล้วก็เกิดการสร้างเหรียญที่ระลึกพี่แรมนึกถึงเหรียญรอห้าเหรียญตาอามเหรียญช้างสามเสียนนะครับส่วนสมเด็จพระจันโตก็จัดสร้างพระสมเด็จนะครับคำว่าสมเด็จเนี่ยรัชกาลที่สี่ตั้งท่านเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์ก็เลยกลายเป็นว่าพระสมเด็จเนี่ยคือสมเด็จพระจันโตสร้างก็เลยติดปากกับพระสมเด็จพระสมเด็จก็คือพระพิมพ์ใหญ่พระประธานทรงไกเซอร์ก็มีมากมายหลายพิมพ์แล้วก็บรรจุกรุส่วนหนึ่งนั่นก็พระเครื่องใส่เรือมาบรรจุที่วัดสตือวัดชัยโยไปหมดแล้วครับหัววงหัวเวียนวัดกุฎีทองอยุธยาอันนี้พูดถึงท่านสร้างเพื่ออะไรสืบทอดพุทธศาสนาเมื่อมีมากก็แจกท่านเป็นต้นแบบของการสร้างพระของพระคุณเจ้าทั้งประเทศ สมเด็จพระจันโตนั้นท่านมรณภาพที่วัดอินทารามระหว่างที่ท่านไปตรวจเยี่ยมการสร้างพระศรีอริยเมตไตรก็คือพระยืนที่วัดอินซึ่งสร้างมาถึงสะดือนะครับแล้วก็ท่านมรณภาพที่วัดอินพอท่านมรณภาพพระสมเด็จก็บรรจุมีการแจกจ่ายมีคนล่ำลือกันไปอภินิหารรอดเป็นรอดตาย นำทำนำพระของท่านไปทำพระพุทธมนต์ก็ป้องกันโรคหาโรคภัยมีโชคลาภ จนเกิด ตำนานหลังจากท่านมรณภาพแล้วเนี่ย ก็มีการเสาะแสวงหาวัตถุมงคลของท่านมีการจำหน่ายก็ทำให้มูลค่าเสาะแสวงหามากขึ้นแล้วก็มายุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีการตามหาพระสมเด็จ ซึ่งพระสมเด็จท่านบรรจุไว้ที่วัดอินทร์วัดบางขุนพรหมวัดระฆังก็มีการตำนานการตกเบ็ดพระสมเด็จนะฮะท่านผู้ชมก็คงได้ยินน่ะก็คือจะมีกรุที่วัดบางขุนพรหมกับวัดอินทร์ก็เอาดินเหนียวผูกเชือกแล้วก็ตกเข้าไปในปล่องอ่ะปล่องระบายอากาศในเจดีย์อ่ะเอาดินเข้าไปแล้วก็ตกเบ็ดพระสมเด็จดินละลายมั่งฝนมั่งก็ทำให้เกิดกรุแตกเป็นตำนานกันมาเรื่อยๆก็เป็นตำนานประวัติศาสตร์ท่านก็ถูกจารึกว่าสมเด็จโตสมเด็จโตสร้างพระสร้างพระอาจจะได้พิมพ์ได้อะไรต่างๆพิมพ์ต่างๆท่านก็ไปบรรจุทั่วไปนั่นก็คือประวัติของสมเด็จพระพุทธจารย์โตฉบับอาจารย์ขาวที่จะเล่าสู่ท่านฟังว่าท่านเกิดอยุธยาเนี่ยครับแล้วท่านก็สำนึกรักบ้านเกิดก็สร้างวัดสตือพระนอนไว้แล้วก็ท่านนั่งได้บนเรือท่านก็สร้างพระตำนานไว้ที่วัดเกศชโย ท่านไปยืนและเติบโตที่วัดอินทร์ก็เกิดสร้างพระศรีอริยเมตไตรไว้ส่วนพุทธตำนานประวัติในการสร้างพระสมเด็จนั้นก็มีหลายพิมพ์มากมายอันนั้นก็จะมีเซียนมีอะไรมากมายก็เรียนว่าท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์สมเด็จพระสังฆราชครูบาอาจารย์ขัวแสงและพระมากมายจะได้ได้ทำหลักธรรมและก็สมาธิจิตในการสร้างวัตถุมงคลให้เกิดอภินิหารวันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีของท่านท่านสมเด็จก็ยังอยู่ในตำนานครับสำหรับวันนี้นำประวัติศาสตร์สมเด็จพุทธจารย์โตมาเล่าสู่ฟังฉบับอาจารย์ขาวสำหรับวันนี้ตอนนี้ติดตามสนใจอยากรู้เรื่องอะไร AYOTHAYA MEDIA กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาอยากรู้เรื่องอะไรวงเล็บนะครับอยุธยาเท่านั้นอย่าไปจังหวัดอื่นขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ็น เอ็น ไป
กรรมอันเป็นสมบัติแห่งสัตว์โลกทั้งหลาย กายซ้อนซ้ำซากจำเจเป็นวัฏฏะ กรรมอันใดทำแล้ว ไม่เดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมดี เป็นกรรมที่สัพพบุรุษ ชื่นชมยกย่อง กรรมอันใดทำแล้ว เดือดร้อนภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมชั่ว เป็นของเผ็ดร้อน มีทุกข์มาก กรรมอันใดไปสู่มรรคนิโรธ ความดับทุกข์ กรรมนั้นเป็นกรรมเนื้อกรรม เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
AYOTHAYA Media International.